ตรงนี้เป็นจุดที่มันดูที่เราเรียกว่ามังกรเหลียวหลัง
อืม
นะจุดชมวิว
เดี๋ยวจะเห็นชัด
จะขึ้นไปดูข้างบน
เห็นภาพได้ชัดเจน
เออ <coughs>
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาทำฮวงจุ้ยด้วย
ใช่ใช่
การสร้างตึก
ตึกแล้วก็มันเป็นจุดชมวิวมันคือบนยอดเขาที่มองกลับไปทางฝั่งเกาลูน
เกาลูน
ตอนนี้เมื่อเช้าเราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมนี่เราเข้ามาอยู่
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้แล้วก็ดูไป
มองหันกลับไป
มองกลับไปแผ่นดินใหญ่เดี๋ยวอันนี้ต้องให้อาจารย์อธิบายอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
นะ
บริเวณนี้คือบริเวณหัวมังกร ที่เหลียวหลังไปทางนู้น
หมายถึงยอดเขานี้ใช่ไหมคะอาจารย์
พีค พีคที่สูงที่สุดนั่นนะคือตรงนั้น แต่ตรงนั้นเป็นบ้านอภิ เขาต้องการให้เขาอะ ที่สุด
อ๋อ
แต่ว่าที่เนี้ย เป็นของรัฐ
อืม
ทำเป็น
ก้อนทองหมวก
จักรพรรดิ
เอาหมวกจักรพรรดิหมวกจักรพรรดิ
ในขณะเดียวกันก็คือเป็นลักษณะเหมือนรับทรัพย์
อ๋อแหมทำหนึ่งได้สอง
แต่มันคือหัว มันคือหัวมังกรที่เหลียวหลังไง
งั้นก็แสดงว่ามังกรนี้เป็นมังกรจักรพรรดิใช่ไหมคะอาจารย์เป็นมังกรจักรพรรดิเพราะ
ใช่ใช่ ภูเขาใหญ่มากมาจากจีนเลยไง
อืม ค่ะ
แล้วมาลงน้ำพอลงน้ำแล้วก็ขึ้นมา ทางนี้
อ่ะ
ตรงนี้คือปลายสุด
เดี๋ยวจะ <coughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวจะหาสภาพทางภูมิศาสตร์ ไปไว้ในคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่าดั้งเดิมเนี่ยแผ่นดินตรงนี้กับแผ่นดินจีนกับฮ่องกงเนี่ยเป็นผืนเดียวกันทั้งหมด แต่มีช่วงเวลาหนึ่งที่เหมือนกับทรุดตัวแล้วก็น้ำขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะยอดเขาก็คือเป็นยอดเขาหนึ่งที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาในช่วงเวลาที่น้ำทะเลหนุนขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีลักษณะของการทอดตัวหรือของการเลื้อยของมังกรเนี่ยยังเห็นชัดอยู่การเดินของสันเขาอะนะ ค่ะ แล้วก็เดิมเนี่ยวิกตอเรียพีคเนี่ยในช่วงศตวรรษที่
อืม
18-19 เนี่ยเป็นช่วงที่อังกฤษยังปกครองอยู่ เป็นพื้นที่ที่ข้าหลวงอังกฤษจะขึ้นมาสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศตอนฤดูร้อนนะคะ พอต่อมาอีกไม่เท่าไหร่เนี่ยก็ปรากฏว่า
คือเราไม่เดินนั่นน่ะไม่เดินสเปซข้างในไม่มีอะไร ขึ้น ดูใจภูมิ
มีนายช่างวิศวกร ก็สร้างรถรางนะคะ สร้างรถรางเชื่อมจากช่องแคบ วิกตอเรียเนี่ยขึ้นมานี้เดิมภูเขาลูกนี้ชื่อภูเขาออสตินนะคะ
อืม เมื่อก่อน
ก็เชื่อมจากช่องแคบวิกตอเรียมาภูเขาออสตินเนี่ยรถรางนี้เป็นรถรางที่โด่งดังมากนะในโลก เพราะว่ามีความสูงถึงเส้นทางเนี่ยสูงถึง 326 เมตร แล้วก็ยังเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญมาก แล้วคนเข้าคิวจะยาวมากเพื่อที่จะขึ้นรถรางเนี่ยแล้วก็ไต่เขาขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
สมัยก่อนนะต้องคนแบบมีฐานะมาก
มีเงินเท่านั้น
ใช่
เขาถึงจะเลือกพยายามจะขึ้นมาบนนี้กันเพราะว่าบนนี้เนี่ยเป็นที่รวมพลังของมังกรเหลียวหลัง
ค่ะ อันนั้นคือซากอันนั้นคือโครงรถรางเก่าปะคะเดิมใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ ใช่เขาจะเอามาตั้งให้ดู
อืม อันนั้นเขาบูรณะอยู่นะคะก็
ไม่ตอนเรามาคราวที่แล้วก็นั่งรถราง
ไม่คือเดิมเนี่ยนะเดิมเนี่ย
นี่รถรางก็ขึ้นมาเนี่ยนะสถานีรถรางอยู่ในตึกนั่นนะ
ตรงนี้ตรงนั้นเลย <coughs> เราเคยนั่งรถรางตรงนี้ด้วยเหรอโหนึกไม่ออกเลยอ่ะ
ใช่เคย โอ้อาจารย์
<laughs> ขอโทษ
พาเธอขึ้นมา
หมอมาต่างประเทศครั้งแรก อาจารย์พามาที่ฮ่องกง
ค่ะ
ออกต่างประเทศครั้งแรกอาจารย์พามาแล้วก็ขึ้นรถรางขึ้นมา
อื
บนนี้
ม
ไปเช้าเย็นกลับ
ไปเช้าเย็นกลับมาช้อปปิ้งอย่างเดียวเลยนะคะมาช้อปปิ้งไม่ได้มาดมนะคะมากินข้าวกับมาช้อปปิ้งก็อย่างที่บอกนะคะเพราะว่าภูเขาออสตินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าตอนอังกฤษปกครองอยู่ก็คือมีเฉพาะอังกฤษเท่านั้นที่จะมาสร้างบ้านบนนี้ได้ เฉพาะผู้มั่งคั่งเฉพาะผู้มีตังค์มียศศักดิ์เท่านั้นถึงจะได้ขึ้นมาสร้างนะคะ และต่อมาก็เลยกลายเป็นที่อยู่อาศัยของ
อภิ
คนมีเงิน
อันนั้นอภิ
เมื่อสัก
ต้องเป็นอภิมหาเศรษฐี
60 ปี60 ปีที่แล้ว ประมาณนั้นอาจารย์ เนี่ยแบบ มีปัญญาแค่มากินร้านเนี่ย
โอ้ย60
อ๋อ
ปีที่แล้วเพิ่งมีปัญญามากินแค่ร้าน
โอ้โ
ตอนนี้เขายังขาย
นี้
ห
อยู่อ่ะ
ยังขายอยู่
ไปดูไหม
อ๋อร้านโบราณโบราณป้าป้า
ไปไหมเขาขายอะไร
อะไรอะคะอาจารย์
ป้าป้า
แซนด์วิช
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 เป็นพวกแซนด์วิชเป็นหลัก
ไปดู
เอาก็บอกแล้วเป็นที่อยู่ของ
เป็นอาหารที่อาจารย์ทานเมื่อ 50-60 ปีก่อน
ฝรั่งไง
ตอนแรกคิดว่าปิดไปแล้วช่วงโควิดอาจารย์มาเห็น <laughs> มันยังเปิด
เก่าแก่มากเลยนะ
เก่าแก่มากดูทรงอาคารก็เนอะ
เอาเป็นสไตล์
อังกฤษ
อังกฤษ
country
ทรงนี้แหละ
อิง
<laughs> มันไม่เปลี่ยน
ไปดูดิว่าเขาขายอะไร
ก็พวกขนม
เบอร์เกอร์
อ่า
นี่นะคะ ทั้งเรียนทั้งทำงานอาจารย์ก็อยู่ใน ฮ่องกงนี่แหละค่ะ รู้ทุกซอกทุกมุมทุกร้าน
แม่
ทุกสไตล์อาหาร เดี๋ยวเข้าไปเขาก็จะจำอาจารย์ได้ไหมอะ
เมื่อก่อนนี่อันนี้คือ
หรูสุดแล้ว
มื้อที่หรูแล้ว
หรูสุดแล้ว
อ๋อเอ๊ะบริเวณนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งไหมคะที่ท่านอาจารย์มานั่ง
รับพลังไง
รับพลัง
มาฝึกเรียน
ค่ะ
วิ่งขึ้นเขาแล้วก็ต่อรถราง
วิ่งขึ้นเขาแล้วต่อรถรางขึ้นมา
นี่ก็เป็นความทรงจำนะที่เอาไปทำที่บ้านภูเขาก็คือเป็นการ์ด
เออคุ้นๆ
การ
เฮาส์
มากอ่ะเหมือนการ์ดเฮาส์
เฮา
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ใช่ เออเออ
เนี่ยที่ตรงนี้อาจารย์มาเจอสมบัติ2
ท่านอาจารย์มาเจอ
ชิ้น
คืออะไร
ที่อยู่บ้านภูเขา
ข้าง
ที่บ้านใหญ่
ในมีลูกนัดไอ้นั่น
บ
มีหลาย
ลูกเกด
้านเสือ
อย่าง
อ่า
ตรงกลางบ้านที่จีด้านบน
บ้านเสืออ้าข้างบนที่เป็นเก้ามังกร
เก้า ใช่
อ๋อ
มันอยู่ในร้านขายของโบราณบนนี้
ข้างบนของห้างแห่งนี้
ไม่รู้มันปิดไปหรือยังแต่ว่ามันไม่ได้ขายมันอยู่บนหิ้งซึ่งเก่าฝุ่น
กิน ดีใจ
เคลอะมากเลยแล้วไม่มีใครสนใจมันอาจารย์เดินมาถึงอาจารย์ก็ไปชี้มันว่าอยู่บนนั้นเอาลงมาดูหน่อย
จะเอา
อันนี้คือเก้ามังกร
อืม
ไม่ถามราคาเลยบอกเอา แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งอยู่ในห้องใต้ดิน คือ เราก็ไม่รู้ว่ามันไว้ทำอะไรนะ ที่มันมีก้าวมังกรอยู่ที่ฐานน่ะ แดงๆที่เป็นทองคำเป็นลายทองที่อยู่ห้องใต้ดินสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ในการจุดกำยานของจักรพรรดิ
อ๋อ
คือมันจะเป็นที่วัดความแผ่นดินไหวมันก็ไม่ใช่
อืม
มันเป็นน้ำพุหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
อืมอืม
ไม่มีใครบอกได้มันมาคู่กัน
ก็เลยได้มาสองชิ้นนั้น
ได้สองชิ้นนั้นแล้วมันเป็นของโบราณมากซึ่งเจ้าของร้านเขาบอกว่ามันอยู่มาตั้งแต่เปิดร้าน
อืม อ๋อ
แล้วมันไม่มีใครเคยสนใจไม่มีใครเคยถาม มันก็เลยอยู่บนหิ้งบนสุด
อืมอืมอืมซึ่งเขาก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะขายได้
ใช่แล้วเราเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไงเพราะเราอยู่ข้างบนใครจะไปรู้
อืม นี่ก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งนะที่บอกว่าบางทีของรอเจ้าของ
แต่ มันก็แปลก รอเจ้าของ
เออนี่ไงตึกนั้นเวลาที่มันมอง top eye view แล้วมันจะเป็น
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะ
ตัวตึกเป็นเงี้ยเนี่ย โครงสร้างของกาอาคารอ่ะ อ้าว
รูปแปลก
ใช่แต่ที่แท้คือมันเหมือนมันมองหันกลับไป
ๆ มันเหมือนขวางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็มองกลับไปที่เดี๋ยวมันต้องเห็นภาพเดี๋ยวบรรยายแล้วขึ้นไปดูข้างบนกัน
อ่า ขึ้นไปดูเดี๋ยวขึ้นไปดูกันค่ะ อ้าวขึ้นไปอ่ะเราจะได้ดู ไฟกระพริบ ที่กระพริบขึ้น
ร้านขนมโบราณลูกอมโบราณ
อาการคือกระพริบขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะใครอยากเอาไปตกแต่งบ้านตกแต่ง ร้านอาหารของตัวเองนะนี่ก็ดีเหมือนกันนะ เอาต่อแถวจ้ะ อันนี้ก็ให้ช่วงนี้นะให้ลูกศิษย์ทุกคนที่ชมอยู่เนี่ย รับพลังลมหายใจมังกรไปด้วยกัน ดูสิ
เนี่ยมันขึ้นกันมาเนี่ยเยอะแยะ
ค่ะ
ป้ายแล้วก็อาจจะร้าน แปลก
ส่วนใหญ่เป็นท่าเรือ
ตัวนี้ตรงนี้นี่คือฮ่องกงแต่ว่าที่เราพักฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งนี้ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยคือฮ่องกง
อ๋อ
จากตรงเนี้ย315พอดีเลยค่ะ
อ่ะตอนนี้เรายืนอยู่บนจุดสูงสุดของฮ่องกง นะ บริเวณนี้ที่เราเรียกว่า หัวมังกร แล้วก็หันมองกลับไปนู่นฝั่งนู้นฝั่งที่เราอยู่นะ ภาษาเขาเรียก จิมซาจุย
คือ
เกาลูนนะ
อ่า
แล้วก็พอข้ามไอ้แนวภูเขาไปเนี่ยมันก็จะเป็นเขตบ้านนอกที่เขาเรียกว่านอกเขต
ค่ะ
ต่างจังหวัดอะ <laughs> แล้วพอข้ามเขาไปใช่ไหม มันก็เป็นเซินเจิ้นที่เมื่อก่อนเขามาซื้อของก๊อปปี้กันเนี่ย
ค่ะ
แล้วเนี่ยพลังจากแผ่นดินใหญ่มันก็มาข้ามมาแล้วจริงๆระหว่างเกาลูนมาทางฮ่องกงเนี่ย เหมือนภาพถ่ายทางอากาศแล้วแต่มันจะมีสันภูเขาอันนี้คือภูเขาแนวหนึ่งวิ่งมาปุ๊บแล้วมันก็มุดลงทะเล แล้วมันก็มาโผล่หัวทางนี้ในขณะเดียวกันที่อาจารย์บอกว่ามันอ้อมฝั่งมังกรใช่ไหมครับ มันนับจากตรงนู้นเป็น
มันนับจาก
จากไอ้เทือก
เทือกนู้น
ครับ
ตรงนู้นเป็น New Territory
New Territory ก็คือ
เป็นพื้นที่ใหม่
พื้นที่
สมัยก่อนเขาเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่าเป็นพื้นที่ใหม่
เหมือนอ๋อเหมือนในหนังจีนที่แบบคนลำบาก ที่ไปตกไป
สมัยก่อนนะยังมีการทำนาแบบบริเวณขอบภูเขานู่น
ครับ
แล้วถ้าขึ้นไปปั๊บเขาก็จะไปมองประเทศจีนแต่สมัยก่อนนี่เมื่อ 50-60 ปีก่อนนี่ มันจะข้ามไปไม่ได้มันแบ่งกันเลย
อืม
ฮ่องกงเป็นเขตของอังกฤษ
อืม แล้วมีด่านใช่ไหมครับถ้าเราจะข้ามไปเซินเจิ้นก็ต้องมีด่าน
มี ตอนนั้นยังไม่ค่อยอนุญาต
อ๋อ อันนี้คือตอนที่อาจารย์มาอยู่ใหม่ๆ อ่ะแล้วทีนี้ฝั่งนี้มันก็เลยที่เขาเรียกว่ามังกรเหลียวหลังก็คือหัวมันเนี่ยกลับไปมองหาต้นกำเนิดก็คือแผ่นดินจีน อ่า
คือเวลาที่นับเนี่ยไม่ใช่นับทางนี้นะ
ครับ
เวลาที่นับเนี่ยต้องยืนหันหลังให้กับภูเขานั้น
ครับ
ถ้าเวลายืนหันหลังให้เนี่ยแล้วมันอ้อมอย่างนี้
อย่างนี้ อ่า อ๋อมันก็ตั้งแต่นู่นเลยใช่ไหมครับ
ก็นั่นแหละตลอดทั้งปีกมาเนี่ยแล้วมาผงกหัวขึ้นที่นี่ไง
เออ อันนี้ คือด้านหลัง
เนี่ยถ้ารอนยืนก็ต้องยืนอย่างเงี้ย
นะ
ค่ะ
แล้วรอนยกมือซ้ายออก
แล้วฝั่งโอบมังกร แล้วก็มาโผล่เป็นหัวมังกรอยู่ทางนี้
เอามือเดียวไม่ต้องเอาสองมือ
มันต้องต่อกันดิ แขนสั้นอ่ะอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละ
อย่างเงี้ยไหม
ใช่
ฉก
เอออันนี้คือที่เรายืนตรงนี้
เออนู่นนู่นโหนกนู่น
นั่นแหละนั่นแหละแต่เราอยู่ตรงนี้อันนี้คือ
เออ เออ อันนี้คือเกาลูนแผ่นดินจีน
เออ
เออสับสนเรื่องตั้งแต่เช้าแล้ว เข็มทิศรวน
โอเค
ค่ะก็ ลูกศิษย์นะก็ติดตาม
เออ
ชมรายละเอียดได้ที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าเพราะว่าอาจารย์จะไปบรรยายรายละเอียดให้ฟัง
เออเออ อันนั้นน่ะ เป็น detail
อย่างนี้ ก่อนที่อาจารย์จะไปปักหลัก ช่วย
อ่า
ลูกศิษย์ที่ประเทศไทย
กลับเมืองไทย
ค่ะ
กลับเมืองไทย
เนี่ย
แถวเนี้ยพื้นที่เนี่ยเวลาที่เดินหานะ
ครับ
สมัยก่อนตอนที่
อาจารย์มาทำงานที่นี่
เดินหาเนี่ยหนึ่งที่หนึ่งหลุมเนี่ย
อ่า
ทำแซกีนะ
ครับ
อย่างน้อยๆที่สุดในยุคนั้นเนี่ย
อืม
25 ล้าน
อืม
ณปัจจุบันเนี่ยเท่าที่รู้นะ
อืม
อย่างเฮงซวยที่สุด200 ล้านแหละ
เออ
เออ
ไม่งั้นไม่อาม่าคนนั้นไม่ทำฮวงจุ้ยเป็น2,000 ล้านหรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่าการหาปรมาจารย์ที่เจ๋งแล้ว
ใช่ใช่ อาม่าลิลี่
รุ่ นเก่านี่เขาก็ไม่ค่อยอยู่แล้ว
อาม่าลิลี่รู้จักกับท่านอาจารย์
รู้จักเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นอาม่าเขาก็อย่างเธอแหละ
อ่าอันนี้ดี
อีกหน่อยฉันก็จะรวย
ยังเป็นลิลลี่เออโอเค
ไอ้ สมพรปากอาจารย์แล้วเห็นไหมแต่ก่อนเป็นอย่างนี้และอีกหน่อยหนูก็จะเป็นอย่างอาม่า
เออ เออโอ้โห เฮ้ย อาม่ามีเป็นหมื่นหมื่นล้านนะ
หมื่นล้านนั่นแหละ
ไม่แสน
แสนล้านขอบคุณค่ะ
เออแสนเลย เออ
ใช่เพราะว่าเขาทำฮวงจุ้ยเป็น 2,000 ล้าน
เอาอย่างนี้ดูนะ
เออ
ปืด
เออ
เขา
โอ้โห
เอ้า
เขาไม่ได้มีที่มีแค่ปื้ดเดียว
ปืด ก็เขาเป็นเจ้าของดิวตี้ฟรีที่จิมซาจุยอ่ะ
เออก็เนี่ยกินซาสุยคือฝั่งนู้นเนี่ย
ดิวตี้ฟรีใหญ่สุด
ใช่คือฝั่งนู้นนั่นน่ะคือที่เขาเป็นเจ้าของ
เออฝั่งตรงนู้นเนี่ย
ก็ถ้าถามว่าอันไหนคือปืด
พืชนั้นน่ะ พืชนั้น
เออ เชี้เอาไม่ถูกเรียกเอามือลูบเอา
แต่นี่เขาอนุรักษ์เดี่ยวนะคะดู
เออ
บินว่อนอยู่
แล้วสมัยก่อนนี่มันไม่ได้มีอาจารย์ฮวงจุ้ยเยอะไง
เยอะ อ่าอ่า
มีอาจารย์
ไม่
มานี่แหละ
ก็บอกแล้วไงว่าสมัยก่อน
กี่คน มีสามคน
มีสามคน
มีแค่ 3 คนเอง
ค่ะ
เออ
มันไม่ได้เป็นดอกเห็ดอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบใครออกมาไลฟ์เสร็จก็เป็นได้มันไม่ใช่
เออไม่ใช่มันดูผลงาน
มันต้องดูที่ผลงานดูที่ประวัติเดิมสำนักไอ้นั่นน่ะสำนักมาจากไหน
แล้วที่นี่
ค่ะ
แล้วก็โปรไฟล์เดิมคือมันเห็นผลไวนะเพราะว่าทำกัน3 เดือน6 เดือนไม่เห็นผลนี่เขาก็ด่าแล้ว
มันไม่ได้
ต้องทันทีด้วยอ่ะบางทีอ่ะ
เออ
30 วันนี่
เดี๋ยว
โดนตบกระบาลแล้วไม่สำเร็จ
3เดือน 6 เดือนไม่เห็นผลก็ต้องหนีไปที่อื่นแล้ว
ใช่
อยู่ไม่ได้เป็นศตวรรษหรอก
อยู่มาได้ขนาดนี้
<laughs>
อาจารย์บอกว่าอยู่มาได้เป็นศตวรรษ
ศตวรรษอาจารย์
แล้วถ้าพันน่ะเรียกอะไร
ทศ
วัด
millennium
อืม
ภาษาไทยอ่ะ
ฮะสหัสวรรษ
สหัสวรรษ
สหัสวรรษอาจารย์
สหัสวรรษ
เออ
อยู่มาสหัสวรรษแล้ว
อ๋อฝั่งนี้เป็นทะเลเปิดแล้ว
อ่า
ฝั่งนี้คือ เดี๋ยวฝั่งนี้คืออันนี้ ฝั่งนี้คืออีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทะเลเปิดเป็นทางลันเตา
ตรงนี้
เออ
นี่
Sky Terrace นี่ไง ถ้าเรายืน อันนี้คือ Peak Tower ใช่ไหมคะ มองเห็นไหม
ค่ะ
อ่ะ Peak Tower ถ้าเราหดไปเรื่อยๆ ตอนเนี้ย เรากำลังยืนหันหน้าไปทางที่เป็นทะเลเปิด
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
เพราะเราจะเห็นเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะ
อือฮึ
ทีนี้เราจะรู้ว่าฮ่องกงเนี่ย เกาลูนเนี่ย ฮ่องกงเกาลูนเนี่ยเขาขยายพื้นที่ด้วยการถมทะเล เพราะฉะนั้นลักษณะใต้ท้องทะเลเนี่ยมันจะมีลักษณะของไหล่เขา เพราะอันนี้คือยอดเขา
อืม
แล้วใต้ท้องทะเลเนี่ยมันคือไหล่เขาในโบราณ เขาก็เลยถมทะเลออกไปได้เยอะ นะ แล้วมันก็มีแนวเขาต่อเชื่อมมาจากแผ่นดินจีนเพราะอันนี้ที่เห็นติ่งๆนี่คือคาบสมุทรเกาลูน เหนือคาบสมุทรเกาลูนขึ้นไปก็คือกวางตงหรือกวางตุ้งที่เรารู้จักกันนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเส้นทางที่บอกแล้วว่าเห็นไหมดูเรือเยอะ
อืม ค่ะ อืม
ที่บอกว่ามันจะเป็นลักษณะของน้ำนิ่งไหลลึก หลบลมแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงอ่าวเปิดสังเกตไหมว่าพื้นที่ที่เราไปดูฝั่งนู้นน่ะลมแทบไม่มีเลยคุณยืนอยู่เนี่ยลมจะน้อยมากแต่ว่าตรงเนี้ยกลายเป็นลม
อืมอืม มันเปิดแล้วเนี่ยใช่มันไม่มี
โกรกมากเลยใช่ แต่ว่าเพราะว่าแต่ว่า
ป้อมปราการใดกั้น
พอข้างล่างอ่ะเห็นไหมว่าเขามีเกาะที่เป็นเหมือน
อืม
เป็นเหมือนเกาะหงแดงอ่ะที่ปิดปากอ่าวไว้อีกทีหนึ่งมันก็เลยทำให้ลมสงบ
ค่ะ อ่า
อันนั้นน่าจะเป็นบ่อน้ำจืดของเขานะ
อืม
ค่ะเห็นยอดเขานะคะ
ค่ะ
นั่นแหละก็ความสูงเนี่ยเหนือระดับน้ำทะเลน่าจะอีกประมาณ500กว่าเมตรนะคะจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็เลยกลายเป็นที่เขาบอกว่ายอดที่สูงที่สุดนั่นแหละ
อืม
แม่เมื่อกี้อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วนะพูดถึงอาจารย์เล่าให้ฟังเรื่องทั้งหมดชัยภูมิหลักของฮ่องกงแล้วนะคะเดี๋ยวเทปต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราไปเก็บในสถานที่ต่างๆนะว่าในสถานที่ใหญ่ๆแต่ละที่เนี่ยเขาทำฮวงจุ้ยกันยังไงบ้างก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ